เพราะเหตุใด คนผิวสีนั้นถึงเป็นเจ้าของสถิติโลกเป็นเจ้าความเร็วในการวิ่งระยะสั้นครับ โดยเฉพาะในการวิ่ง 100 เมตร 200 เมตร เจ้าของสถิติโลกส่วนใหญ่เกือบจะ 100% เลยมักจะเป็นคนผิวสี วันนี้มาไขข้อข้องใจกันครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk-to-Tone by พีรณัฐจำปาเงิน
สวัสดีครับ คุณผู้ชมมาพบกับ Talk-to-Tone ไขข้อข้องใจในวงการกีฬากับผมโทนคุงพีรณัฐจำปาเงินนะครับ เราเคยสังเกตกันไหมครับ เวลาเราชมการแข่งขันกรีฑาในรายการสำคัญสำคัญนั้น โดยเฉพาะในการวิ่ง 100 เมตร 200 เมตร ผู้ชนะหรือว่าเจ้าของสถิติโลก เจ้าของสถิติประจำการแข่งขันส่วนใหญ่เกือบจะ 100% เลยก็ว่าได้มักจะเป็นคนผิวสี วันนี้เรามีคำตอบมาฝากกันว่าเพราะเหตุใด คนผิวสีนั้นถึงเป็นเจ้าของสถิติโลกเป็นเจ้าความเร็วในการวิ่งระยะสั้นครับ วันนี้มาไขข้อข้องใจกันครับ คนผิวสีหรือว่าชาวแอฟริกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นเต้ยในการเรียกว่าวิ่งในระยะสั้นแม้แต่ในระยะไกลด้วยซ้ำไปแต่ว่าในตอนนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประเด็นการเป็นเจ้าลมกดระยะสั้นของชาวแอฟริกันหรือว่าชาวผิวสีนะครับย้อนกลับไปเมื่อปีคริสตศักราช 1912 ที่มีการจดบันทึกสถิติการแข่งขันนากรีฑาอย่างเป็นทางการโดยสหพันธ์กรีฑานานาชาติหรือว่า IAAF นั้นเนี่ยมนุษย์คนแรกที่ถูกบันทึกสถิติว่าเป็นเจ้าของสถิติโลกนั้นเป็นชาวผิวขาวเป็นชาวอเมริกันที่ชื่อว่าแดนลิปปิงคอตนะครับทำสถิติเอาไว้ 10.6 วินาที หลังจากนั้นนะฮะต้องรอคอยกันไปอีกถึง 17 ปีครับจึงมีชายชาวแอฟริกันหรือว่าคนผิวสีนั้นสร้างสถิติโลกขึ้นมาด้วยเวลา 10.4 วินาที ชายคนนั้นชื่อว่าเอ็ดดี้โทแลนด์สร้างสถิติเอาไว้ในปี 1929 ต่อมาครับในปี 1964 โฮซาริโอ เอสตาเวสนักวิ่งชาวเวเนซุเอลาทำสถิติโลกเอาไว้เป็นที่ฮือฮาในยุคนั้นก็คือ 10.0 วินาทีขึ้นมา กลายเป็นปรากฏการณ์นะฮะมนุษย์วิ่งจะต่ำกว่า 10 วินาทีได้แล้ว แล้วหลังจากนั้นเจ้าของสถิติโลกในการวิ่ง 100 เมตร ก็ตกเป็นของชาวผิวสีเป็นชาวเชื้อสายแอฟริกันนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ นักวิ่งที่เรารู้จักกันดีก็มีมากมายหลายคนที่สร้างตำนานสร้างสถิติคว้าแชมป์การแข่งขันรายการใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบ๊อบเฮนะครับไม่ว่าจะเป็นคาร์ลูอิสมาจนถึงแชมป์โลกคนปัจจุบันอย่างจัสตินแกตลินเบนจอห์นสันกับอาซาฟาพาวแล้วก็เจ้าของตำแหน่งเหรียญทองโอลิมปิก 3 สมัย แล้วก็เป็นเจ้าของสถิติโลกปัจจุบันทำเวลาไว้ 9.58 วินาทีเมื่อปี 2009 อย่างยูเซน โบลต์บุคคลเหล่านี้ล้วนแต่เป็นชาวเชื้อสายแอฟริกันทั้งนั้นนะครับ บางคนก็เป็นแอฟริกันแคริบเบียนอย่างยูเซน โบลต์แล้วก็อาซาฟาพาวนั่นเองครับ ขณะที่ฝ่ายหญิงนะครับ นักวิ่งสาวผิวสีที่เป็นตำนานของโลกก็คือฟลอเรนซ์ กริฟฟิธจอยเนอร์ครับ เธอสร้างสถิติโลกปัจจุบันไว้ด้วยเวลา 10.49 วินาทีตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1988 10 ปีให้หลังในปี 1998 เธอเสียชีวิตลงจนถึงปัจจุบันนี้ครับก็ยังไม่มีนักวิ่งสาวคนใดของโลกสามารถทำลายสถิติที่ยืนยาวยาวนานนี้ของเธอลงได้เลยครับ คราวนี้เรามาดูเหตุผลนะฮะว่าทำไมล่ะนักวิ่งที่เป็นชาวแอฟริกันมีเชื้อสายแอฟริกันชาวผิวสีเนี่ยถึงสามารถวิ่งได้เร็วกว่ามนุษย์นะฮะเผ่าพันธุ์อื่นในโลก ในปี 2012 เนี่ยมีการทำวิจัยนำโดยศาสตราจารย์สตีฟ แฮร์ริสจากมหาวิทยาลัย King College ที่มหานครลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับ ทำการวิจัยเรื่องนี้ออกมาแล้วผลก็ ประจักษ์ออกมาว่าสาเหตุที่ชาวแอฟริกันหรือว่าคนเชื้อสายแอฟริกันชาวผิวสีเนี่ยวิ่งได้เร็วกว่ามนุษย์นะฮะเผ่าพันธุ์อื่นในโลก ก็เพราะว่าพวกเขามีกล้ามเนื้อส่วนหนึ่งที่ชื่อว่า fast twitch หรือว่ากล้ามเนื้อกระตุกเร็วไอ้เจ้ากล้ามเนื้อ fast twitch หรือว่ากล้ามเนื้อกระตุกเร็วเนี่ยนะครับคือมันทำให้การ sprint นะการ speed การวิ่งในระยะสั้นๆเนี่ยการระเบิดพลังขึ้นมาในระยะประมาณสัก 100-200 เมตรเนี่ยโอ้โหมันดีเลิศกว่าคนเผ่าพันธุ์อื่นๆนั่นเองครับในขณะเดียวกันมันก็มีกล้ามเนื้อที่มีคุณลักษณะคุณสมบัติตรงกันข้าม ชื่อว่ากล้ามเนื้อ slow twitch หรือว่ากล้ามเนื้อกระตุกช้า อันนี้นะครับจะเหมาะสำหรับนักวิ่งระยะไกลพวกนักวิ่งมาราธอนซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวแอฟริกันอีกนั่นแหละแต่ว่านะฮะก็จะเป็นคนอีกจำพวกหนึ่งนะครับเหมาะมากนะครับใครที่จะวิ่งระยะไกลต้องใช้กล้ามเนื้อแบบนั้นแต่ถ้าระยะสั้นเนี่ยต้อง fast twitch หรือว่ากล้ามเนื้อกระตุกเร็วซึ่งในบรรดานักวิ่งระยะสั้นที่เป็นชาวแอฟริกันผิวสีจะมีกล้ามเนื้อส่วนนี้ครับดังนั้นเนี่ยโหชาวแอฟริกันก็จะเห็นว่าเขาจะมีกล้ามเนื้อแบบนี้ทั้ง fast twitch slow twitch อย่างพอลล่าแรดคลิฟเนี่ยนะซึ่งเป็นเจ้าของสถิติวิ่งมาราธอน คนดังชาวสหราชอาณาจักรนี่ก็เป็นชาวผิวสี คุณจะไปเอา แรดคลิฟเนี่ยมาวิ่งระยะสั้นอย่างยูเซน โบลต์แรดคลิฟก็ทำไม่ได้เพราะเขาไม่ได้มีกล้ามเนื้อ fast twitch เขามีกล้ามเนื้อแบบ slow twitch นะฮะในขณะเดียวกันโบลต์นะจะไปวิ่งระยะไกลไปวิ่งมาราธอนก็ไม่ได้เพราะกล้ามเนื้อเขาไม่ได้สร้างมาให้เป็นนักวิ่งระยะไกลเพราะเขามีกล้ามเนื้อที่เป็น fast twitch นั่นเองครับนอกจากนั้นมันยังมีงานวิจัยก่อนหน้านั้นนะฮะในปี 2010 ซึ่งก็เป็นผลงานการวิจัยที่ตอบคำถามในเรื่องว่าทำไมชาวแอฟริกันหรือว่าชาวผิวสีนั้นถึงนะฮะวิ่งได้เร็วกว่า คนเผ่าพันธุ์อื่นๆนะครับในปี 2010 เนี่ยนักวิจัยที่ชื่อว่าอาเดนเบยานแห่งมหาวิทยาลัยดุกแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือดร.เอ็ดเวิร์ดโจนส์แห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยสองท่านเนี่ยเขาได้ทำการวิจัยจากบรรดาทหารผิวสีเนี่ยเขาพบว่าชาวแอฟริกันเนี่ยจะมีจุดศูนย์ถ่วงของร่างกาย สูงกว่าคนผิวขาวเนี่ย 3% ครับจุดศูนย์ถ่วงที่ว่ามันสูงกว่าคนผิวขาว 3% เนี่ยมันทำให้ ชาวแอฟริกันเนี่ยเขาจะมีแขนและขาที่ยาวกว่าชาวผิวขาวหรือว่าชาวเอเชียเพราะอย่าลืมว่าการที่พวกเขามีจุดศูนย์ถ่วงที่สูงกว่าทำให้แขนขายาวกว่าขาที่ยาวกว่าเนี่ยมาสับกันในระยะ100 เมตรเนี่ยโอ้โห มันก็ได้เปรียบสิครับอย่าลืมว่าพวกเขายังมีกล้ามเนื้อกระตุกเร็วหรือว่า fast twitch ประกอบด้วย2อย่างเนี่ยมันก็เลยเป็นปัจจัยครับที่ทำให้นักวิ่งผิวสีเนี่ยสามารถวิ่งในระยะสั้นในการสปรินต์ระยะสั้นแบบ100 เมตรหรือ200 เมตรได้ดีกว่าชาวยุโรปหรือว่าชาวเอเชียครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีข้อสังเกตเพิ่มเติมว่า ในบรรดา ลมกดเจ้า เหรียญทองในการแข่งพวกวิ่ง100 200 เมตรทั้งหลายเนี่ย ถึงจะเป็นเชื้อสายแอฟริกัน แต่ก็จะเป็นแอฟริกันอเมริกัน หรือว่าแอฟโรแคริบเบียนก็คือ คนที่มีเชื้อสายแอฟริกันที่ไปเกิดหรือเติบโตอยู่ในทวีป อเมริกาเหนือรวมถึงในประเทศสหรัฐอเมริกาทำไมคนที่เป็นแอฟริกันแท้ๆที่อยู่ในทวีปแอฟริกาตั้งแต่แอฟริกากลางลงมาถึงแอฟริกาใต้เนี่ยกลับไม่ประสบความสำเร็จในการวิ่ง100 เมตร คำตอบก็คือว่าเรื่องของโภชนาการครับเรื่องของอาหารการกินวิทยาศาสตร์การกีฬาเพราะประเทศอย่างสหรัฐอเมริกานั้นเมื่อคุณเกิดและเติบโตอยู่ในสหรัฐอเมริกาแล้วเป็นนักกีฬานั้นเนี่ยคุณจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนแบบถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ ตามหลักโภชนาการหรือแม้แต่คุณไปเกิดที่จาเมกาเนี่ยนะฮะ คุณก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ ที่ดีกว่าการที่คุณเป็นชาวแอฟริกันแล้วบางทีอยู่ในประเทศที่อยู่ในทวีปแอฟริกาตั้งแต่แอฟริกากลางไปจนถึงแอฟริกาใต้ซึ่งคุณภาพชีวิตหรือว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการการดูแลนักกีฬาเนี่ยจะสู้คนที่เขาอยู่ใน อเมริกาหรือว่าในพวกแคริบเบียนไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุปัจจัยอื่นๆด้วยมันไม่ใช่ว่าพระเจ้าสร้างอย่างเดียวนะมันอยู่กับการที่มนุษย์ต้องมาสร้างเสริมจากที่พระเจ้าท่านประทานพรให้ด้วยท่านอาจจะมอบกล้ามเนื้อ fast twitch มาให้ slow twitch มาให้นะฮะอาจจะทำให้เผ่าพันธุ์ของคุณเนี่ยมี ช่วงแขนขาที่ยาวกว่านะครับได้เปรียบในการวิ่งระยะสั้นแต่ถ้าคุณไม่มีวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ดีไม่มีโภชนาการที่ดีไม่ได้รับการดูแลที่ถูกต้องเหมาะสมนะฮะคุณก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จเป็นระดับต้นๆของโลกได้เช่นกันดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะมันต้องมีหลายองค์ประกอบมารวมกันด้วยเหตุและผลประการและชนิดล่ะครับและนี่ก็คือเรื่องราวนะครับที่ผมหยิบมาฝากมาไขข้อข้องใจกับ Talk to Tone ไขข้อข้องใจในวงการกีฬากับผมโทนคุงพีรณัฐจำปาเงินนะครับ วันนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมใน EP นี้ หวังว่าจะได้รับการเมตตาดูแลกันต่อไปในระยะยาวด้วยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ EP นี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blogdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast